แล้วก็ข้อควรระวังฝากไว้นิดนึงครับ เวลาพิมพ์งานเสร็จ เดิมทีเดียวที่เนี่ยใช้หมึกอะไรไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นหมึก solvent หรือเป็นหมึก ยู วี แล้วเอางานพิมพ์ ที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อย มาวางทับกันแบบนี้ เตรียมตัวเสียได้เลย โดยเฉพาะยิ่งหมึก solvent นะฮะ เพราะว่าหมึกออกจากด้านนี้มันจะไปกัดด้านนี้ แล้วมันก็จะเหนียวติดกัน วันหนึ่งพอเราเปิดมันออกมามันก็จะแคลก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 แล้วสีมันก็จะหลุดติดกัน ดังนั้นอย่าเอางานพิมพ์ทับงานพิมพ์ งานพิมพ์อีกด้านหนึ่งไม่มีพิมพ์อะไรวางอย่างนี้ได้ วางอย่างนี้ได้ ก็ขออย่าวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องสติกเกอร์ พี วี ซี ม้วนกลับด้านมันผิดธรรมชาติ ลูกค้าหลายรายเลย ที่รู้เท่าไม่ถึงการ สติกเกอร์เวลาที่เขาเขาอยู่ในม้วนเนี่ย นี่กระดาษรองหลัง นี่สติกเกอร์ เวลามันม้วนมันอยู่อย่างนี้นะครับ ธรรมชาติก่อนจะพิมพ์ ทุกม้วนทุกยี่ห้อ ถ้าเป็นสติกเกอร์มันจะต้องอยู่อย่างนี้นะ เสร็จแล้วพอขึ้นเครื่องพิมพ์เสร็จ คนที่พิมพ์ด้วยความเป็นห่วงจะเอาไปส่งลูกค้า ถ้าทางนี้พิมพ์งานเป็นชิ้นแล้วส่ง ซึ่งลูกค้าของผมบางคนเนี่ย เขาไม่ได้รีดฟิวเจอร์บอร์ด เขาไม่ได้ติดตั้ง เขาเขายิงอย่างเดียว แล้วเขาก็ส่งงาน ด้วยความหวังดีกลัวงานพิมพ์จะเสีย เอางานพิมพ์เข้าข้างใน เอากระดาษรองหลังไว้ข้างนอก ม้วนไปอย่างนี้ เสียเลยนะครับ มันย่นแล้วมันเด้ง กางมาอีกทีก็ไม่คืนสภาพแล้ว ยังไงต้องระวังนะฮะ แล้วก็เรื่องกาวใสกาวเทากาวดำ ผมมีพูดไปบ้างแล้วว่า ถ้าเราใช้กาวเทาหรือกาวดำ สีของการที่ทำให้มันดำเนี่ย มันไปทำปฏิกิริยากับกาว ยังไงมันเยิ้มแน่นอน ไม่ว่ากาวนั้นจะเป็น permanent หรือ remove มันต้องออกมาเปื้อนขอบแน่ๆ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องกาวใสกาวเทากาวดำไว้นะ แล้วก็เรื่องของการโค้งงอรัศมีของแผ่นพลาสติกต่างๆ เพราะว่าระยะโค้งไม่สามารถตอบได้ ถามว่า plaswood โค้งได้เท่าไหร่ คำถามนี้มันสั้นมากเกินไป เพราะผมต้องถามกลับว่าความหนาเท่าไหร่ แล้วผมต้องถามอีกว่ายี่ห้ออะไร แล้วผมต้องถามอีกว่าดัดโค้งนั้นน่ะดัดเย็นหรือดัดร้อนอีก แล้วดัดเสร็จแล้วมีโครงสร้างอีกหรือเปล่า โอ้โห เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง คุยกันเป็นจ็อบอีกเหมือนกัน ถ้ามันเป็นงานที่ ยากนะ โอเค แล้วก็เรื่องอายุครับ เราจะคุยกับลูกค้าเรื่องของเวลาที่ใช้งานของผลิตภัณฑ์เนี่ย มันมีเวลาที่คลุมให้เราคุยอยู่เนี่ยอยู่สามตัว หนึ่งคือ อายุการเก็บรักษา ภาษาอังกฤษเขาเรียก shelf life นะสองคือ อายุการรับประกันหรือว่า warranty สามคืออายุการใช้งาน Shelf life เนี่ยสินค้าบางตัวผมสติกเกอร์เนี่ย shelf life สองปี ผมสามารถจะเก็บสติกเกอร์ไว้ในโกดังผมได้สองปี แล้วยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลย ไวนิลสติกเกอร์เราเก็บสองปีได้ shelf life เราสบายมาก อายุการใช้งานคือเมื่อเอาออกจาก shelf life เอาออกมาแล้วก็เอามาติดตั้งงาน อายุการใช้งานผมอาจจะพูดว่าสิบปี แต่ถ้าถามว่าให้รับประกันอาจจะลดมาเหลือห้าปี ก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้คุยกับลูกค้า เอ อี บางคน เข้าใจผิด ไปบอกอายุการใช้งานกับอายุรับประกันเท่ากันเลย ซึ่ง การประกันเนี่ยมันหมายถึง เมื่อสินค้า ถูกเริ่มใช้ในวันแรกแล้วใช้ไประยะหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงในระดับที่รับได้ ถึงอายุเท่าไหร่ แต่ไม่ได้แปลว่าหลังจากหมดอายุรับประกันแล้วจะใช้ไม่ได้ เปรียบเทียบง่ายๆกับรถยนต์น่ะ เวลาเราซื้อรถมา บี เอ็ม บอกมี บี เอส ไอ ห้าปี เขารับประกันห้าปี แต่บางคนขับสิบห้าปี สิบห้าปีคืออายุการใช้งานมันยังไม่เสีย ขับไปเรื่อยๆแต่ วารันตีมันห้าปี ก็อันนี้เรื่องเรื่องนี้ก็ แม้กระทั่งเซลล์ผมเองก็ก็ผมก็ต้องแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบเพราะลูกค้าบางคนไม่เข้าใจเอามันเป็นเรื่องเดียวกัน นะโอเค